Crop โค้ดตรงส่วนที่เราต้องการที่จะ Copy นะครับ แล้วก็มาวางลงได้เลยครับ โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม มาร์ท MZTVCH นะครับ ก็ไม่ได้อัดคลิปนานมากนะครับ วันนี้อยู่ดีๆมี feel อยากอัดคลิปอีกแล้วนะครับ อยู่กับ Trick ไอ ที หรือเปล่าวะรายการเราชื่ออะไรวะ รายการเราชื่อ Trick ไอ ที นะครับ อันนี้น่าจะเป็น part ที่ ห้า นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำมาปีกว่าๆนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนการใช้ extension นะครับในการ crop รูปภาพนะครับ จากในคลิป YouTube อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาวางลง Notepad อย่างนี้ได้เลยนะฮะ ไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ search ไปว่า Black Box Extension นะครับผม แล้วก็คลิกอันแรกได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากที่เราเนี่ยติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดไปที่ Black Box ตรงนี้นะครับ มันก็จะมี sign in Google นิดนึงนะครับ แล้วก็กด sign in เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ในที่นี้ผมกด sign in ไปแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลองไปหาคลิปใน YouTube นะครับ ที่เราอยากจะทดสอบนะครับ copy code นะครับ แล้วก็กดไปที่ extension ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่มันยังไม่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็ให้กดที่ extension ที่เป็นรูปเครื่องหมายอันนี้นะฮะ แล้วก็คลิกที่ black box ขึ้นมานะครับปุ๊บ แล้วเปิด YouTube นะเนี่ยมันจะเห็นว่าเป็นรูปเครื่องหมายบวกในคลิปวิดีโอนะฮะ อ่า ผมก็แล้วก็ทำการลากคุมเลยนะครับ ตรงส่วนโค้ดที่เราต้องการฮะ แล้วก็ลองเอ่อเปิด Notepad ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองทำการวางดูนะครับปึ๊บ นี่ฮะ เรียบร้อยครับ เท่านี้นะครับก็จะเสร็จสิ้นแล้วสำหรับสาย Copy Code ก็จะถูกใจสิ่งนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็เป็นทริคไอทีเล็กๆ น้อยๆนะครับ น่าจะถูกใจสายโปรแกรมเมอร์กันนะ อืม วันนี้ไปละ บาย